เคยถามกันบ้างไหมทำไมเราต้องมาอยู่กันพร้อมหน้ากันตรงนี้ ต่างคนก็ต่างกันอยู่กันคนละที่แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เคยถามกันบ้างไหมทำไมเราต้องทำนี่บุญชี้นำเราใช่ไหม และนี่คือคำตอบที่ควรภูมิใจเราคือนักสร้างบารมี เรามาด้วยกันเราจะทำด้วยกันเราจะไป ด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไรจะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงกลางกายสุขแห่งธรรม หากเราต้องก้าวไปบนทางอันกว้างไกลติดตามแล้วไปพร้อมกัน ก่อนจะถึงวันนั้นขอเราจงมุ่งมั่นบุญนี้
ก็เมื่อวานนี้ก็ได้มาจัดเตรียมงานด้วย แล้วก็ตัวเองก็ได้มาเป็น ตัวแทน ผู้อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุด้วย ก็ปลาบปลื้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบ่งบุญให้ทุกๆคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกประธรรมทั่วโลกนะคะ วันนี้วัดไทยนางาโน่มีพิธีอัญเชิญและสักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะ มีสาธุชนมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ มีการจัดพิธีที่อลังการมากเลยค่ะ และริ้วขบวนที่สวยงามค่ะ ทุกคนปลาบปลื้มยินดีมากเลยค่ะ ได้มีส่วนในการ อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ตั้งแต่เตรียมงานแล้วก็ อยู่ในขบวนแล้วก็เก็บงานนะคะ จะอยู่เป็นคนสุดท้ายตลอดกับพี่ๆเขา ได้แบ่งบุญขอแบ่งบุญให้กับลูกธรรมทั่วโลกนะคะ
ที่วัดไทยนางาโน่นะคะ มีงานสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ มีสาธุชนมาร่วมงานเยอะมากเลยค่ะ แล้วรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ว่าได้มีส่วนหนึ่งในงานนี้ได้ชักชวนผู้คนที่เขาไม่เคยเข้ามาวัดเลยค่ะ เข้ามาครั้งแรก แล้วเขาก็ปลื้มใจมากเลยค่ะ เราก็ได้ร่วมบุญสร้างองค์พระเลยครั้งแรก ในชีวิตเขา เขาก็ปลื้มใจตัวดิฉันเองก็ปลื้มใจมากเลยค่ะ เพราะว่า โอกาสไม่มีอีกแล้วนะคะในชีวิตเพิ่งมีครั้งแรก แล้วก็อยากให้ลูกประธรรมทั่วโลกนะคะ ได้มาร่วมบุญได้มาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในพระพุทธศาสนา ให้ได้ชวนผู้คน เข้ามาร่วม ขยาย วิชาธรรมกายของหลวงปู่ของคุณยายให้กว้างไปทั่วทั้งประเทศ ญี่ปุ่นเลยนะคะ